สวัยดีสวัยดีสวัสดีพีพีเบฟซีทุกคนเดอ้อสวัยดีกานตอนแรงพีพเอฟซีตอนที่ถ่ายคลิปวิดีโอนี้อยู่ก็คือห้าโมงแรงแล้วเนาะพี่เอฟซีหลังจากที่ถ่ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนุ้งีเองก็จะไปแพ็กกระเป๋าเตรียมกับเวียงจันมืออื่นแล้วกาเป็นคลิปนี้คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายของช่วงนี้ละเด้อของมือนี้แล้วเนาะพี่เพฟสีเนาะเพราะว่ามืออื่นไปนุ้งนี่เองก็คงจะได้ถ่ายอยู่เยียงจันผู้ละ กับฟัง FC, ่ง PFC คิดฮอดน,น้องปานเดินา PFC เนาะอ่าเรื่องราวของคีวิดอนี้เนื่องจากว่าท่วงนี้เห่าซีบโบได้ไทยคลิปน้ากัดละน้องเรียงกัเลยทิพาน้องปานมาเบิ้งความล่อ <c oughs> ล่อ <c oughs> <c oughs> ล่อจนต้องสงสัย PFC ก็คือความล่อความล่อของทหารเรือทางฝั่งไทยเนาะล่อจนแบบ จนต้องสงสัยนะว่าหน้าตาดีขนาดนี้เป็นอย่างคือโบปีป็นดาลาเป็นอย่างคือบปีป็นนักแสดงสีนาเีพีฟีเนาะแต่ก็ยังว่าเลยเนาะความฝันของแต่ละคนบบคือการบางคนก็ะมกักอ่าเห,หรือว่าบางคนก็นมีพ่อแม่ที่เป็นทหารเรือมาก็แล้วบางคนก็นมีความฝันสีนาน้อยเพฟสีเนาะอันนี้ก็ว่ากันบบได้แต่ด้วยด้วยความเทีแบหน้าตาดีก็อดสงสัยบบได้สีนาน้อยเพพสีเนาะซึ่งนุ้นนี่เองเห็น บอกว่าจะเป็นแพทย์หมอบอกว่าเป็นจะเป็นทหารอากาศทหารเรือทหารบกแล้วก็จะเป็นอาทหารตำรวจทางฝั่งไทยนะั้นหน้าตาดีขนาดเลยบีบีเอฟซี F C. เนาะถ้าเป็นถ้าเป็นอาัย้นุ่มได้บีบีเอฟซีถ้าเป็นวัยนุ่มก็คือเพื่อหน้าตาดีเทๆเนาะแต่ถ้าเป็นอาน B B F C. ถ้าเป็นแก <laughs> ถ้าแกเป็นไว้เดี๋ยวก็ไว้แก <laughs> S 2> <S 2> <S ถ้าเป็นไวเก้มาสันถ้าเป็นรุนคุณพ่อคุณแม่แล้วอันนั้นเพื่อนก็จะก็จะล่อในอีกแบบนึ่งมาสันซะแต่ถ้านล่อระดับแบบอู้เบิ่งแล้วคือดาราคือดาราซีนาราโเฮาวกาไวรุนไว้นุ่มนี่แหะเนาะพี่เพฟสีเ,เนาะโอเคมา น้องดีเองสิพามายกตัวอย่างเบิง้งวันลอดซ้ำได้ไวรุ่นไวัยนุ่มที่เพื่อนเป็นละเข้ารับราชการนี่นะเพราะว่าวูเพิ่นต้องได้คัดหน้าตาอันอันดับหนึ่งหน้าตาก็มีส่วนอันดับสองความสูงอันดับ อันดับหนึ่งนี้น่าจะความสามารถมากก้อนอันดับสองความสูงหน้าตากัจะเป็นอันดับสามมีส่วนน้องลีว่าจังได้ก็ต้องมีส่วนเนาสะสอบเพื่อนซีมีคําว่าอ่านโลกใจดีกับคนที่หน้าตาดีเสมอบอกเนาะพ,พี่เพบซีนะ้องคำนี้น้องลีเสื้อเทเสื้อว่ามาเอามาเบิ้งคลิปวิดีโอนี้กันมาพี่เพบซีเอามาเบิงดดเเาาเบ้งกันเลยเริ่มต้นคนแรกอีลาว่าเป็นเอเดจธอธรรมดา خندې علاوه لا ورو ورو ښه لیډېده น้องปันว่าธรรมดาว่าสันพีคนนี้ความจริงเพิ่นล่อดได้นี่นะถ้าเฮาเห็นอยู่ในกองลอ่อสานี้นะส่วนหลายตัวจริงนะั้นล่อกว่าในกองแต่ส่วนหลายผู้สายนี่นะผู้สายคนะ่น่ะโบได้บ่ได้ว่างามคือในกองคือผู้หญิงส่วนหลายผู้หญิงเฮานี้สิง,งามกว่าตัวจริงอยู่ในกองฮ่ะนะแต่ว่าผู้สายนี้ตัวจริงงามกว่าอยู่ในกองสําหรับความคิดเห็นส่วนตัวของลีงลนี่เบิ่งแต่ละคนนี่สูงบ่ธรรมดาเด้อสอาสังเกตเบ,เบิ่งจากอัน ในวิดีโอเนาะผู้นี้เดบิวต์อะไรเซอรี่ิอ้าวอีราก็ตอบก่อนเลยเนาะมาไหมมาไหมเราเอาเรเอาคือกันได้อีลาเอาก่อนแล้วเราเอาคือเซอร์ี่เอร์รี่อนผู้นี้กันล่อผู้นี้กันล่อเป็นคน เข้มเข็มเป็นคนผิวสีเข็มซึ่งน้องลี่เองเป็นคนที่มักผู้ชายผิวสีเข็มอยู่เล้วสินะเยกะมาผู้ชายคนผิวขาวสลี่ฮูแล้วป่านทันทิมักออกแนวตี๋สไตล์เกาหลีญี่ปุ่นจีนน้องป่านนะนี่พูดนี้ก็คือแบบล่อเลยแหละเนาะตัวนี้ก็ล่อก็ล่อ <c oughs> <c oughs> นี่เรา,าดูอะไรกันเนี่ย ลูกมกคุนเตะบานมีลอันนี้พันติโตไหล่อหนาะตรงโลเลยเนาะตัวจริงเพันเนาะอยู่ในกองนี่พันกันอย่างโลพีพีเอฟซีบึ่งไหมเนาะข่าวเนาะนี่คือแบบด้วยความที่ความสูงเอ่ยสีหนาบวกกับมาใส่สูดเครื่องแบบอีกอย่างแบบนี้แล้วมันมันส่งกันมันโลสีหนาเนาะพีพีเอฟซีเนาะ นีบึงไหมอันนี้เด็ีอิลาว่ลโลปอ่ตัวนี้ก็ลอกคือการเห็นตาี่เทเห็นบ่น้องป่านสิมักออกแนวติตีสไตล์ติตีแบบมีพีพีเอฟสีมักคนดัดฟันได้มักคนดัดฟันได้อู้เนี่ยผู้นี้เดสเปกเลยวันนี้เอาเป็นว่ามักคนร่บเพิ่นมาเออมักคนดัดฟันเพิ่นดัดฟันในนี้ลิกก็มักอยู่แต่บ่ามักแบบนี้แต่ว่าบ่เป็นสเปกมักอยู่แต่ว่ามบเป็นสเปกเหอ เห็นว่าเพื่นทาอันนี้น่าจะเป็นครีมกันแดดเนาะเป็นผู้ชายดูเลตัวเองเพราะว่าเพื่อนอกแดดกลางแจ้งทํางานกลางแจ้งนะถ้าให้เดาหนุ่มเองกับบุหูเดึกหรือการทํางานของเพื่อนเป็นแนวใดสินะเนาะนี่หน้าขาวเนาะล่อบบกผู้นี้กันล่ออยู่ก็ล่ออยู่พูดเลยว่าโอ้ล่อสิระบอกสารีเดอนีมีผู้นี้ล่อแบบเข็มๆคิวดกขนตาดําเลยทีเดียว นาะนุงล no, ี่เองก็มากคนคิ้วดกขนตาดกสินะเพราะว่านุงลี่เองคิวบดกขนตากับบดกนุองลี่หันซีมากเองย่างที่แบบตรงกันข้ามกับตัวเองเนาะพูน่าคิวนะสอนเนาะผูนี้เดออิลาวันเนี่ยเด้อเอ้ตัวนี้ล่อก็พูนี้ล่อดัดสันสเปิกน้องปหานสะด้วยสี่คนนี้เม็นวะเม่น น้องฟางมัดมาคนดัดฟันนี่ออกสไตล์ติดตีเนาะบได้แบบขมเค็มแห่งออกสไตล์แบบติดต,ตีสายไทยสินะเนาะตัวนี้ก็นคนเดียวกันคนเดียวกันกับคนเมื่อกี้ระหว่างที่เบิรงระหว่างที่เฮาลมกันอยกกู่กระซิกะซีอ่าได้ยินเสียงแรกซ้อนมาเด้อดพีพีเอฟซีเด้อขออภายนำหลานเขาจาลินอยู่นอกนี่คนนี้เป็นเด้อคนนี้ตัวนี้กะ กะลโอยู่นี่คนนี้กะลอลในนึ่งคนนี้สิออกสไต์เข้มๆเลยเนาะอันนี้ลุงลีดเดาว่าตัวจริงเพิ่นต้องแบบผิวสีเข้มคิวดกผู้นี้น่ะถ้าให้ลุงลีดเดาได้เนาะคือแบบแต่ละขนกัล่อสไต์แบบตั้งกันเพิ่นใส่ฟิลเตอร์ดิปากบัวตัวจริงเพิ่นก็น่าจะบ่ได้ปากบัวเนี่นี่ผู้นี้เด้เป็นเด้อตัวนี้กะ อันนี้โล่เค็มๆอันนี้ตัวจริงค่ะให้น้องลี่เองเดาเพิ่นกะน,น่าจะโบได้ผิวขาวอมชมพูอันนี้จะอกผิวแทนแทนแต่ให้น้องลี่เดาผิวถ้าท,ทางฝั่งเลาาเพิ่นเอิญน่าจะเอิญว่าผิวดําเกียงถ้าภาษาไทยน่าจะเอิญว่าผิวแทนผู้นี้นะนี่น้องลี่มักสไตล์แบบนี้แหละสตีลี่มักแบบนี้ว่ะสไตล์เมื่อกี้นี้อันนี้กันล่อคือกันกันล่อคนละแบบแต่ละคนนะะล่อคนละแบบลอบ่อบ่คือกัน ลอต่้งกันว่าฉันจะไปอีราวันเลยพรือผู้นี้เพิ่นดัดฟันเด้์จะนี่ก็รออยู่ในหนึ่งรออยู่ในหนึ่งผู้ดเดินล่อ,หอแหงเราบอกเด้อผู <c oughs> ้นี้เพิ่นก็บล่อผู้นี้เพิ่นเกิดัดฟันคือกันนี่น้อยคนลุนงลี่เองบอกค่อยเห็นผู้ใดที่แบบเป็นอาหารเรือและใส่แบบนี้ขนาดอันนี้ลุงลี่เองบอกค่อยเห็นพพฟสี B บ่ค่อยเห็นตามโซเชียลเลยหากาซิิมาเห็นมือน,นี้ได้คลิปภาพอ่างทั้งเมดตรงนี้เองหากาซีได้มาเบิ่งพร้อมกับพีพีนี้แหละเนาะอันนี้บบแน่ใจว่าเพิ่นเอิ้นว่าจังไหร่ p ีพีสุดแบบนี้นะ่ะเป็นสุดของทหารเรือเนาะนี่ผู้นี้ก็ออกสไตล์เข็มๆดัดฟันบ่มกเข้มอีลามากคนขาวน้องปานฮันี่เป็นคนผิวสีแทนก็เลยมักคนผิวขาว เนาะผู้นี้สิออกผิวสไตล์เทนเทนนี่สไตล์เนี่นี่เลยนงลี่มักนะแต่แต่ความจริงบม่ได้มีสไตล์ตายตัวเด้อสำหรับนงลี่เด้อพีพีเอฟซีเด้อส่วนหลายสีโฟกัสที่นิสัยโฟกัสที่นิสัยหลายก้อนนิสัยกับทัศนคติหลายก้อนเนาะนี่ผู้นี้นกับโลคือกันผู้นี้กับซีออกเข้มคือกันถ้าให้นงลี่เดากับซีออกผิวสีแทนแทนคือกันผู้นี้นะเนาะ คือแต่ละคนฮันลโหลค่ะน่าเลยไป,ไปสามารถไปแสดงเป็นพระอ,อกพระเอกได้เลยได้นี่นะไปเป็นดารดา,าได้เลยนี่นะระดับดาราเลยนะเนาะแต่ละคนนะความสูงนี้ถ้าพลาดมาถึงคันนี้ความสูงนี้น่าจะบ่ต้องกังวลแล้วเนาะพีพเอซียน้าก <F> คนสูงน้กกรมคนสูงแมนอืมจะปกอีลาเปหน่อ เป็นยังไงกันเดย์พีพเฟซีหลังจากที่ได้เห็นคลิปวิดีโอในแล้วตั้งแต่ต้นจนจบเนาะพี่เพฟซีเนาะสำหรับน้องนี่เองแต่ละคนก็คือแบบโล่ขนาดเลยโล่บ้าจิตบ้าใจขนาดเลยเนาะสำหรับน้องนี่เองและแม่นมักคนผิวเทนถ้าแบบ ทาแบบมักค่ะนะมกักบ่ว่าจะเป็นผู้หญิงแล้วผู้หรือว่าผู้ชายน้องเองมักคนผิวแทนหลายกว่าคนผิวขาวแต่ว่าคนผิวขาวนี้สีแบบเวลาเราเห็นนี่โอ้สีออร่าอันนี้กับเมนเทสเนาะวี่เอฟซีแมนเทสแต่ว่าส่วนหลายสีฮักษาผิวยากเวลาส้วงหน้าฮ้อนนี่นะโอ้เสบขนาดเลยวี่เวฟซีฮักษาผิวยากผิวมักแบบ เป็นมินสินะนะาะเฮาไซสีวิตธรรมดาได้อันนั้นถ้าเฮาบริบริเวาเรื่องแบบบริเวาถึงคนที่เป็นดาราดาราอันนั้นเพิ่นกับบค่อกคอยมาเฮ็ดเวียกแบบตากแดดเออตากแดดคือเฮาแต่ว่าเฮานี่เป็นคนแบบธรรมดาตากแดด,ดตาก<ห>าลมส <เอ S 1> ินะอืมก็เลยว่าทักษะาผิวยากเนาะอ่ะบันนี้สิมาฟังสเปคของนงปานเมื่อกี้นี้ว่าสิฟังแล้วแต่ว่าอันภาพเฮาที่เฮาซอกมามืดไปก่อนเอา สเปคพี่น้องป่านหมักแพ้ลูกแล้วละสอรี่เด้อลูกแม่นสูงโล่อโล่กระมากระผมยาวในนึ่งผมยาวในนึ่งบอกว่าผมโลนอากาศคนเตะบานเก่งๆตะบันเก่งบัวเจ้าซู้บัวเจ้าซู้โอ้โหบัวเจ้าซู้้วนะสนรีมันจะีอีกอากาศอะไรอีกเนาะ อะไรอีกคะรวยรวยเป็นเด็กคือว่าคนรวยเป็นเด็กคือว่าคนรวยบกฮูเหตุผลบะฮูเหตุผลแต่ว่ามาคนรวยแม่นมืๆๆๆๆๆๆมดแล้วว่ะมักอาชซีๆๆๆเป็น มักผู้ชายอาชีพเดียว,วท่านหมอหรือว่าตำรวจนี่ก็ไรอืมท่านหมอหรือว่าตำรวจเออสันสปิกน้องปานมุทน,นาสวัสดีเดียวสำหรับน้องลีเองว่าเปรีความจริงหน้าตาหน้าตานี่กะ บอค่อยได้โฟกัสขนาดนั้นเด้อพีพีเสีเด้อบ้ได้โฟกัสขนาดนั้นส่วนหลายนุ้งลี่เองเอาเอาเป็นว่าพอเขาวัดเข้าหว่าได กะพอเนาะส่วนหลายนึงนีีเองค่นซิเน้นที่นี้ใส่เป็นลักเลยซิเน้นที่ศัทยศาสนคติซิเน้ทน,เนที่ขจ้าปฏิบัติกับเผาหลายกนเนาะเปเปฟสี P เนาะท้าล่อมาแล้วเจ้าสู้ย่างง่ายเลยอันนี้ก็ยุ่ากันบริโดนแล้วกะหรือว่าล่อแล้วมาอัานเอาแบบ เป็นแฟนกันมาแล้วโบหูจักทำมาหากินสินายเพพฟีอันนี้กะโบไหวเนาะเพราะนุ้งเรเองเป็นคนที่มักเฮ็ดเวียกหลายแหงนุ้งเรียงก็เลยอยากได้คนที่บาลานซ์กันโบว่าจะเป็นเรื่องกินเรื่องเที่ยวอันนี้นุ้งเรียงโบคอยเที่ยวทางด้านแบบฮีฮาปาร์ตี้ปันไดนุ้งเรียงก็เลยอยากได้คนที่แบบสินเสมอกันเนาะเข้าวัดเข้าวา่าเป็นบางครัง้งคราวท้งมีโอกาสงานเวลามีงานเลี้ยงอันนี้โบไม่กินบัไดเลยแต่กะกินได้ป้ บางเวลาหู้รำมาหากินอันนี้คือมาตรฐานมาตรฐานที่โรงรีดตังไว้เลยนะหากมือหนึ่งทีมีทีมีคู่ชีวิตเนาะอาซีบกับบอก่่อยบ่ค่อยจำกัด บ่ค่อยจำกัดอาซีบเลยว่าต้องเป็นอาซีบนู่นนั่นนี่บ่ค่อยจำกัดเลยแต่ขอให้เป็นที่เป็นคนที่ขยันทำม,มาหากินทานั้นโบแบ่ว่าบ่โทษโชคสตาว่าย้อนเกิดมาเป็นแนวนั้นเนวนี้แล้วจึงบ่มีสินะ่ะบ่มีดอกเนาะถ้าหมวดเตโทษเดีวนั้นอยู่ก็คือสิบ,บ่มีเลยทุกคนต้องมีจุดเริ่มต้นเสมอสินะลุงเลี้ยงเป็นคนมกเดี๋ยวนั้นเนาะประมาณนี้แหละอาซี๊ ของซอลลี่เนาะแต่ถ้าห้าอีกฝ่ายเป็นคนที่ค่อนข้างอ่าทำมาหากินแล้วก็มีอาชีพที่มั่นคงก็ดีหลายดีต่ออนาคตของเฮาทั้งสองเองแล้วก็ดีต่อลูกถ้าหากมีลูกในอนาคตทีนะอันนี้คือมาตรฐานนีนงลี่เองตั้งไว้เดอ้อเนาะถ้าสําหรับอนาคตได้เจอคนที่มัมกเฮฮาป,ปาร์ตี้อันนี้น้องเองเสื้อว่านงลี่บ่เจอ ค่อนข้างมั่นใจว่าน่าจะบเจเน่นอนเพราะว่านุองลี่เองกะซีเลือกตั้งแตตต้นๆอยู่แล้วสินะพีพีเอฟซีเนาะโบแมนบบดีได้บแมนบบดีโดยพีพีเอฟซีเลยอันนี้ต้องบอกก่อนเลยคือแบบว่ามันโบแมนน้องลี่เองติว่าบดีได้มันกะดีเพราะว่าคนเฮามากก่คือกันเนาะแต่ว่าด้วยความที่เองนุองลี่เองบบมากสินะและ้วแล้วเพิ่นพัดมากสินะถ้าหากมายุ่งํำกันแน่นอนมันโบบาลานซ์กันถ้าหาก ่ารีซารี่มักประเทศมักแฟนประเทศยังมักแฟนประเทศใดอืมถ้าหากเลือกใดประเทศใดบ่ค่อยสําคัญแต่ถ้าเลือกใดได้เทศเม็นยากไดคนที่นับถือศาสนาพุทธนํากันอืมยากไดคนที่นับถือศาสนาพุทธนากันเป็นประเทศใดก็ได้หรือว่าบ่นับ ถือศาสนาพุทธก็ได้แต่แต่ขอเป็นศาสนาที่โบให้น้องลี่เองย้ายศาสนาไปเพื่อที่จะแต่งงานกับอีกฝ่ายเท่านั้นพอน้องลี่เอศรัทธาในอ่าระพุทธเจ้าแห่งศินาน้องลี่เอกก็เลยดกเสื้อเรื่องพญานาคห,หลองปั่นเสื้อเรื่องพญานาคเสื้อกับเสื้อบุป,ป็นเด้อ เสื้อแต่บต้องงมงายคั้นหุนเห่งเสื้อพอประมาณเสื้อพอโบให้คนอื่นโลกลูกมีิตายานมัน,นลูกยานลูกยานพญาน,นาคลูกลฟังนิทานพญาน,นาคตลอดก็คือเสื้อ การเสื้อพญานาคเด้อเนาะอ่ะพีพีเอฟซเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้น้องลี่เองขอตัวลาไปก่อนเด้อเดี๋ยวเจอกันคลิปหนะ้าสบายดีสวัสดีเด้อ